สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชม ป้าต๋อยกับพามาขอโชคขอลาภมาตามต่อเนาะค่ะเนาะ กับอยู่ที่ศาลปู่ดำนะคะ วันนี้เดินทางมากับทางช่องมาวินนะคะ มาด้วยกันสองท่านค่ะ มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ เลขเข้าท่านผู้ชมเอ้ย เลขแตก แตกสามโตตรงเลยท่านผู้ชม บ่เชื่ออย่าลบหลู่ โดนๆมาหาเพิ่นเทื่อ ป้าต๋อยเข้ามาทีแรกแล้วว่า รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ากับบ้านเลขที่ปู่เนาะ บ้านเลขที่ปู่ 568 นะคะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันค่ะ โรงเรียนมาวิน แต่ไปปังกว่านั้นก็คือจุดเลขธูปเนาะค่ะ จุดเลขธูปขอกับศาลปู่ดำ เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม <coughs> เลขธูปได้ 589 ค่ะท่านผู้ชม 589 เลขธูปแตกสามตัวตรงเลยท่านผู้ชม บ่น่าเชื่อ แต่ว่าป้าต๋อยก็บอกอยู่ว่า บ่ว่าเซียมซี เซียมซีก็ถือว่าตรงเนาะค่ะ เลขธูปแฮ่งตรงไปอีก สามตัวตรงเลย แตกสามตัวตรงเลยท่านผู้ชม งวดนี้เนาะค่ะ เลยพามาตามต่อ ขอโชคลาภกับศาลปู่ดำเนาะค่ะเนาะ ก็คือมื้อนี้นะ มากับทองมาวิน ได้นำของไหว้เล็กๆน้อยๆมาให้ปู่เนาะค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาขอต่อเลย ขอต่องวดเลยนะคะ เป็นงวดของวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2569 นะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ พ.ศ. 69 แต่ว่าบางเทื่อก็สิว่า 68 มันติดปากแล้วเนาะค่ะ ปีทั้งปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดี เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่าน ได้โชคใหญ่ ถูกรางวัลใหญ่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เลยเด้อค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน ไปค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะคะ กับศาลปู่ดำ นี่เนาะค่ะ ร่มรื่นเย็นสบาย คันผู้ใดมานี่นะ อยากมีอู่มาผูกนอนพุ้นเด้ค่ะท่านผู้ชม มาวินกำลังเปิดกล่องอยู่เนาะค่ะเนาะ เอา นี่เนาะค่ะ มาวิน สวัสดีค่ะ มาวิน คือได้หม่องนั่งดีแท้
เป็น ฮากไม้
เออ
ฮาก ราก
ต้นไทรบ่
ต้นไทร
แต่ว่าได้หม่องนั่งดีค่ะ เป็นเก้าอี้ เป็นอันนี้นั่งดีเลย เออ
ตัวนี้เป็นเสาไม้เป็นเด้
เออ
แต่ว่าราก ต้นไทรนี่เป็นของ เป็นหม่องนั่งดีเลยนะครับผม
แต่ว่าหม่องนี้ดีเนาะ ฮากไม้ฮากไหลแหม มันเป็นรูปอีหยังได้เลย
อายุอานามก็คงจะหลายเป็นร้อยปีหมดแล้วครับ ผมว่า
ก่อนสิเป็นจั่งซี้เนาะ
ต้นไทรมันต้นใหญ่หลายนะครับ แต่ถือว่าเป็นสถานที่ร่มเย็นนะครับ
เนาะ ด้านหลังก็เป็นหนองน้ำสระน้ำเนาะค่ะ
ตรงนี้เคยเป็นป่า ป่าใหญ่เลยยายต๋อย แต่ก่อนผู้เฒ่าบอกสู่ฟัง
อันนี้คือบ้านหนองควายอีน้อย
แม่น บ้านหนองควายน้อย หรือว่าบ้านมหิงสา
มหิงสาที่มันติดป้ายแม่นบ่ แต่ผู้เฒ่า
ผมได้ยินคนแก่คนเฒ่าบ้านนี้พูดให้ฟังว่าเป็นป่าใหญ่นะครับ ป่าเป็นคน เพราะว่าด้านหลังก็เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ
แม่นค่ะ
สระน้ำขนาดใหญ่ ตรงไปพุ้นก็เป็นป่านะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ฝันเห็นงูใหญ่ หนองนี่มีพญานาคเด้เพิ่นว่า
ก็อาจจะเป็นได้นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แม่น
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับท่านผู้ชม
เออ มิน่าล่ะเพิ่นได้เอาพญานาคมาถวาย
แม่น พญานาคสี่องค์เลยใหญ่ มีทั้งสีทอง สีขาว สีดำ และสีแดง
เออ
องค์พญานาคนะครับ เป็นลูกหลานของปู่สุทโธ ที่ปู่เพิ่นอยู่คำชะโนดเนาะ อยู่คำชะโนด ก็เคย ผมกับป้าต๋อยก็เคยไปกราบไหว้อยู่นะครับ
แม่นค่ะ
ย่าปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมานะครับ
แต่ว่าตอนนั้นไปเลขกับเขาอยู่เด้ จุดเลขธูปเนาะ
ใช่
ถึงบ่ได้ไปตามอีก
มันอยู่ไกลนะครับ
เนาะ
มันอยู่ไกลก็เลย ถ้ามีโอกาสก็คงคิดว่า
คันบุญบารมีถึงเพิ่นเนาะ
บารมีถึงเพิ่นนะครับ ก็คงจะได้ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนของเซ่นไหว้ไปไหว้ปู่ดำซะก่อน เพราะว่างวดที่แล้วก็ให้แตกสามตัว
แม่น เลขธูป
แม่น แตกสามตัวเลยนะครับ
ก็ถือว่าเข้าเทิงบ้านเลขที่เทิงเซียมซี เซียมซีก็มี 8 มี 6
เซียมซีหรือว่าเลขธูป
เลขธูปก็เข้าสามตัว
อ๋อ
เขย่าเซียมซีก็มี 8 มี 6
เห็นบ่ แต่ว่าจำได้แต่เลขธูปมื้อ
เขย่าเซียมซีได้ 486 หรือหยังนี่ล่ะ มี 4 มี 8 มี 6
อ๋อ เลขธูปได้
ไอ้ 589
589
589หรือ859นี่ล่ะมันตัวเดียวกันมันสับสน
ประมาณนี้นะครับต้องไปดูย้อนหลัง
ค่ะ
นะครับต้องไปดูย้อน
แต่ว่างวดนี้ก็สิมาขอ3โตตรงๆคือเก่าเนาะ
ของงวด
วันที่2มกราคม2568อุ้ยนั่น69
19นั่นนะ ไม่
68นี่มันติดปาก69นะคะท่านผู้ชม
ปีใหม่ปีใหม่
บ่แม่นว่าป้าต้อยบอกเลขได้69นี่ ไปค่ะ
ผมก็นั่งฝอยโดนล่ะก็ป้าต้อยมา บอกวิธีผมก็นั่งเพื่อนเลยครับ
นางฝอยหั่น <laughs> แต่ว่ามันเย็นสบายดีท่านผู้ชม ค่ะมื้อนี้ก็ขออนุญาตบาดคำเด้อขอโทษหลายๆเสียงแหบ เสียงแหบบ่สำบายเนาะค่ะท่านผู้ชม อากาศมันเปลี่ยน ไปค่ะ ไปขอโชคลาภกับศาลปู่ดำนะคะนี่เนาะค่ะบ้านเลขที่ท่านผู้ชม บ้านเลขที่ปู่นะคะ568 568เลขมันออก895บ่ เลขมันออก895ก็ถือว่าตรงอยู่เนาะค่ะ ครับ มาขอโชคขอลาภอีกเด้อปู่เปิดดวงให้กับ FC ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่ เพิ่นสิได้มากราบมาไหว้ปู่ แต่ว่าเพิ่นก็สิถามว่าปู่อยู่บ้านใดเนาะค่ะ ปู่อยู่บ้านหนองคุ้ยอีน้อยหรือบ้านมหิงสาเนาะค่ะท่านผู้ชม ตำบลทุ่งศรีเมือง แม่นบ่ทุ่งศรีเมืองเด้เนาะ ตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ กับศาลปู่ดำ ปังอีหลีท่านผู้ชม
ปังมากนะครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่ไปตรงกับเลขธูปแตก3ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม ที่บ้านเลขที่568
บ้านเลขที่ปู่ ก็อย่างงามเนาะค่ะท่านผู้ชม จุดเลขธูปก็แตก3โต ปัง ปีใหม่นี่ส่งท้ายปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ปู่ดำมอบโชคลาภให้กับลูกกับหลานอีกเด้อป้าต้อยมาขอเป็นสะพานบุญ เอาโชคเอาลาภไปฝาก FC ทางบ้านเพราะว่าหยังติ FC เพิ่นอยู่ไกลเนาะค่ะบ่ว่าสิอยู่ กรุงเทพกรุงไทยหรือต่างประเทศเพิ่นบ่สามารถเดินทางมาด้วยตัวเองป้าต้อยก็ขอเป็นสะพานบุญหาโชคลาภไปฝากเพิ่นให้เพิ่นได้เฮงๆปังๆบ่ว่าสิไปศาลใด ก็ขอให้เข้า ขอให้ปังเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะของบ่เห็นโต แต่ว่ามาหาปู่ปู่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมกราบไหว้ขอโชคลาภกับศาลปู่ดำไปนำกันไปค่ะ
สาธุเด้อปู่ดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ ครับก็ขอสวัสดีอีกรอบนะครับสำหรับ FC ทางบ้าน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีช่องมาวิน channel แล้วก็
ทั่วโลกเลยนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับ
ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับท่านผู้ชม โอ้ดีใจนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วแตก3ตัวเลยครับเลขธูปไปตรงกับบ้านเลขที่ท่านนะครับท่านผู้ชม ตรงกับบ้านเลขที่เพราะว่าเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเข่า3โตแตกเลยนะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับ แต่ว่า ผมนะครับเข้ามาผมถ่าย แพร่มกล่องเข้ามาเห็นจานแก้วนะครับอยู่นี่ นี่จานแก้วมันคล้ายๆเป็นตัวเลขนะครับ คล้ายๆเป็นตัวเลขนะครับเหมือนมีรอยขูดเขียนอยู่ตรงนี้แต่คล้ายๆเป็นตัวเลขเดี๋ยวค่อยมาส่องด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ว่าท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนผมไหม เพราะว่าเลขนี่มันคล้ายๆเป็น5เป็น6เป็น8ก็ได้แล้วก็มี9อยู่ข้างหลังหรือเป็นเลข4หรือเลข9ผมยังบ่ แน่ใจนะครับเดี๋ยวค่อยเอากล้อง มาซูมดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ งวดนี้นะครับก็ นำของมาไหว้ปู่นะครับ เป็นมะพร้าวพร้อมด้วยขนม ตามกำลังพ่อสิเฮ็ดสิทำได้นะครับ อันนี้ก็จะนะครับขอ โชคลาภกับปู่ท่านด้วย การ จุดเลขธูปนะครับแล้วก็เขย่าเซียมซี2อย่างนะครับ บ่ฮู้ว่ามี FC ท่านใดได้โชคได้ลาภนำปู่ดำบ่เนาะยายต้อย
แม่น
คืออยากให้ FC ได้โชคได้ลาภอีหลีเด้ครับผม กับป้าต้อยจังได้เดินทางหาแนวทางหาโชคลาภตามศาลต่างๆแม่นครับอยากให้ได้นะครับ
อยากให้แต่ FC ล่ะถูก
เดี๋ยวมาจุดธูป บูชาบอกกล่าวปู่ดำไปนำกันนะครับ ผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านทุกองค์นะครับที่สิงสถิตณสถานที่ศาลปู่ดำแห่งนี้
มาขอต่องวดเลยเนาะค่ะ กับศาลปู่ดำงวดที่แล้วเพิ่นให้แตก3ตัวตรงๆเลขธูป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้ปู่ให้โชคให้ลาภอีกเด้อบ่ทันคักว่าซั่นเพิ่นว่า ก็สิให้คักปานใดเนาะสามตัวปานนั้น
เลขธูปแตกตรงเลขธูปไปตรงกับบ้านเลขที่
อืม
แตกสามตัวโอ้เพิ่นก็ให้คักให้จังนี่หรอครับ
ให้คักๆแต่ว่าจุดเทียนกับเทียนกับหมอดแล้วเนาะ เพราะว่ามันล่ม ไป
มาอธิษฐานบอกกล่าวขอพรปู่ดำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยพระภูมิเจ้าที่ และปู่ดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ดำผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่ดำผู้มีความเมตตา ผู้ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือและศรัทธาโดยดีตลอดมาผู้ที่ปกปักรักษาชาวบ้านชาวซองให้อยู่เย็นเป็นสุข ลูกหลานมื้อนี้มาวิน channel พร้อมด้วยป้าต๋อย channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ดำ ก็ได้นำข้าวน้ำหอมพร้อมด้วยขนม น้ำแดงน้ำดื่มดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้ปู่ ซึ่งปู่ให้โชคแตก3โตเต็มๆเลยปู่เอ้ยงวดมื้อหัน บ่ฮู้ว่า งวดนี้ปู่ยัง ใจดีให้3โตแตกเด้อปู่เด้อ งวดปีใหม่นี่งวด ปีใหม่งวดแรกของเดือนมกราคมก็คืองวดวันที่2มกราคมพ.ศ. 2569เป็นงวดแรกของปีขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภแตก3โตตรงๆเด้อปู่เด้อ FC หลายท่านหลายคน ปู่เพิ่นอาจสิได้โชคอาจบ่ได้จังใดก็ผมก็บ่ฮู้แต่ว่าคันเพิ่นได้เพิ่นคงสิ มอบเงินผ่านทางช่องมาวินหรือช่องป้าต๋อยนำสิ่งของมาถวายให้กับปู่ งวดนี้ก็ขอให้ปู่ย้ำอีกจักงวดเด้อปู่3โตแตกเลยเด้อปู่เด้อเอาตรงๆเป็นงวด ศักราชใหม่ งวดต้นปีเริ่มปีใหม่ ขอให้แตกเอาเน้นๆ3โตตรงๆเด้อปู่เด้อ จังใดก็ ลูกหลานก็ยัง ศรัทธาในองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ก็ขอ3โตเน้นๆไปฝากไปตอน FC สุผู้สุคน โดยเทินส
สาธุสาธุเด้อปู่ ขอโชคขอลาภขอเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งเด้อ3ตัวตรงๆ แตกดังเปียงปางคืองวดที่ผ่านมาเลยปู่ สาธุ
สาธุนะปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานก็ขออธิษฐานเลขธูป ปู่หยิบออกมาให้แล้วเด้อปู่เด้อ ครับเลขเซียมซี อันใดไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 นี่แหละของงวดวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2568 ก็ขอให้ปู่หยิบออกมาแล้วเด้อปู่เด้อ สาธุ ออกมาแล้วครับ หล่นมาแล้วเนี่ย เยอะ
งวดที่แล้วป้าต้อยจุดเสียบได้ นี่เนาะค่ะ ออกมาแล้วเนาะค่ะ สามตัวตรงๆ กับปู่ดำเนาะค่ะ ตรงๆ เด้อปู่เอ้ย
นี่เลขลูกจานนี่ผมเห็นเป็น คล้ายๆ เลขตัวแรกนี่เป็นคือเลข 5 คือเลข 9
เข้ามาที่แรกก็เหลียวเห็นเล่นบ่
แม่น บ่ 8 ก็ 5 บ่ 5 ก็ 9 แล้วก็ตัวข้างหลังนี่ตัวที่สองคล้ายๆ เลข 9 คือเลข 4 นี่แหละ นะครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่ง
สาธุเด้อ เดี๋ยวลูกหลานขอจุดเลย สาธุ
เดี๋ยวให้ป้าต้อยเขย่าเซียมซีนะครับ
สาธุเด้อ ปู่ดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ปกปักรักษาบ้านเมือง ไทบ้าน ชาวบ้านชาวซอง ให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมา มื้อนี้ป้าต้อยก็ขอมาเขย่าเซียมซี ให้ปู่หยิบออกมาให้แหน่เด้อ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2569 หยิบออกมาสามตัวตรงๆ เลยเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
หมายแรกหล่นมาแล้วครับ หมายเลข 7 ครับ หมายแรก หมายเลข 7 7 กับ 1 พี่น้องกันนะครับ หมายที่สองหล่นมาแล้วครับ หมายเลข 5 ครับ 75 ไม้ที่3หมายเลข4ครับ754นะครับหรือ
754
154นะครับ
สาธุปู่หยิบออกมาให้แล้วตรงๆเด้อปู่เอ้ย ศักดิ์สิทธิ์ผู้หูแก้วตาทิพย์คือบ่มีตัวเลข <laughs>
ตัวเลขสิมาขวานอยู่ข้างล่างบ่
เตะฮะ
เอาเสียงผู้ใดเคาะหลังคากัน ได้ยินเสียงเคาะหลังคานะครับเมื่อกี้
แม่นค่ะท่านผู้ชมได้ยินเสียง
เลขธูป ไหม้ลงมาครึ่งหนึ่งแล้วแต่ยังไม่เห็นตัวเลขเลยครับ
เออ คือบ่เห็นตัวเลขหรือว่าบ่มี
เพิ่นสิมาขอนเพิ่นให้เขียนคอน
อ๋อเห็นหัวแล้วท่านผู้ชม
เอาแบบปลาขอนเลย
เห็นหัวตัวหนึ่งแล้ว ปังๆเด้อปู่เอ้ย ปู่ดำผู้หูแก้วตาทิพย์ ลมมา
โอ้ย
ลมแห้งท่านผู้ชม
ลมกระโชกมาอย่างแห้งเลยครับ ได้ยินเสียงลมไหมครับ
ลมมาอย่างแห้งเลย นั่นตัว แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะ
เอางี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปด้วยกันนะครับเพราะว่างวดที่แล้วการลุ้นเลขธูปเพื่อกันเด้
แมน
นะครับได้ลุ้นกับเข่าทั้ง3ตัวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นไปน้ำกันเลยครับตั้งกล้องลุ้นไปน้ำกันเลย
รุ่น ค่ะ
ไปนะครับโอเคนะครับ
แมน ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเลยว่า มาขอโชคลาภกับศาลปู่ดำเลขธูปนี่ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ขอให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อให้ FC ได้โชคได้ลาภนำ นี่เนาะค่ะศาลปู่ดำบ้านเลขที่568นะคะ568ท่านผู้ชม งวดที่แล้วออก895งวดสิมานี่568บ่แน่เด้พศเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ปู่ แต่ว่าท่านผู้ชมจำไว้ให้ดีเด้อว่า คันมาขอครั้งแรกเข้า สิเข้าอยู่3งวดติด เนาะค่ะ กับศาลปู่ดำตรงนี้นะคะจะเข้าต่องวดเลย3งวดติดค่ะ ไปค่ะ
เลขเก้า นะครับ
มาเป็นประวัติเบิ่งเลขถ้วยแก้ว
หรือว่าเลข 8นะครับ ตัวแรกน่าจะเป็นเลข5หรือเลข8นะครับ ตัวที่2นี่น่าจะเป็นเลข4หรือเลข9นะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม กับเห็นประมาณนี้กับซ่องในเบื้องประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเลข ธูปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปแล้วกันนะครับ
เลขถ้วยแจ่วนะคะท่านผู้ชม นี่ ตัวหนาเป็นคือเลข8บ่8กับ9ท่านผู้ชม
นะครับเลขธูปกำลังไหม้นะครับ
8 9
แต่ยังไหม้ไม่หมด
หรือว่า84 8 8 4ตัวแรกเป็นเลข8เลข8ก็ได้เลข9ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวที่2เป็น4ก็ได้เป็น9ก็ได้84หรือว่า94อ่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขถ้วยแจ่ว ส่องให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
นี่ เลขธูปที่จุดได้วันนี้นะครับ1แล้วก็ตัวที่2นี่น่าจะเป็นเลข
อยากไปลุ้นนำกันเลย
2นะครับ1 2 1กับ7กับพี่น้องกันนะครับ เสียงนกร้องนะครับเมื่อกี้ FC ของคนก็ว่ากับเสียงนกแบบ บ่ได้ว่าเสียงอึ้งดอกสิว่าเนาะ <laughs> ครับก็บอกให้ฟังเสียงนกค่ามันบ่ได้ยินเขาไม่นะครับเอ้า
เขา เนี่ยเนาะค่ะเลขธูป
1 2มาลุ้นตัวที่3เห็นหัวขึ้นมานิดหนึ่งแล้วครับ4 4พะนะ นกฮ้องหันไหม แม่นบ่
121บ่
บ่ฮู้คือกัน
ลุ้นไปนำกันท่านผู้ชม
หัวคล้ายๆเลข1หรือเลข4
เอามาวินก็ชัดแต่
1 2 4แท้จะต่อยนี่โอ้ยนก
หัวแหลม
ฮ้องมาหันว่า4 4พะนะ4อีหลี
สี่ สี่อีหลี
1 2 4นะครับ น่าจะชัดเจนแล้วครับ1 2 4ก็ขอให้ปังๆนะครับ1 2 4สำหรับการขอโชคลาภ ต่องวดนะครับของงวดวันที่2 มกราคม พ.ศ. 2569 นะครับ กับศาลปู่ดำ
ค่ะ124สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับผมตามนั้นครับ
ค่ะ
ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนนะครับ
โชคดีเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โชคดีเฮงๆปังๆ
ครับเป็นงวดแรกของปีพ.ศ. 2569 เลยนะครับ124คือเลขธูปที่มาขอกับปู่ดำนะครับ
ค่ะ มาขอโชคขอลาภกับปู่ดำปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะ
ตองหวดเด้อปู่เอ้ยแตก 3ตัวตองหวดเด้อ ไปนะครับสำหรับการมาขอโชคลาภกับปู่ดำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาลปู่ดำแห่งนี้นะครับ
สาธุเด้ อโชคดีปังๆเด้ อปู่ดำเอ้ย ลูกหลานมาขอโชคลาภแล้ว
ประจำงวดวันที่ 2 มกราคม
เนาะค่ะ
พ.ศ. 2569 ก็ได้โชคลาภเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้กราบลาปู่เลยนะครับ ลาปู่เลยนะปู่เด้อขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านให้ปลอดภัยนะปู่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับทางช่องนะครับ
ค่ะ
บ้านผมก็จะได้กราบลาเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องมาวิน Channel
เนาะค่ะกับการมาขอโชคลาภกับศาลปู่ดำปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนำปู่ก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยก็สิได้ลา FC กราบลาปู่ไปพร้อมๆกันเลยโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆส่งท้ายปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โชคดีกันทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ